ครูบุญ สวัสดีค่ะ ดูดวงนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ รายปักษ์วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคม ธาตุดินก็จะมีราศีมังกร พฤษภ และกันย์เน้นนับแบบตะวันตกนะคะ จะไม่แบ่งแยกนะคะว่าโสดหรือไม่โสดนะคะ ไพ่ออกมาแบบไหนก็จะทำนายไปในทิศทางนั้นนะคะ แล้วก็จะอ่านไพ่ในลักษณะ ยกระดับจิตวิญญาณนะคะ หรืออ่านในเชิงจิตวิญญาณนะคะ ธาตุดินตัวตนคุณเป็นอย่างไรในช่วงนี้ ตัวตนคุณเป็นอย่างไรคะในช่วงนี้ชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินหรือเมจิเชียน ตัวตนคุณในช่วงนี้น่าจะมีการเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะคะ ตัวตนของคุณ ราชินีดาบ ตัวตนคุณในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างดุดันนะคะ <laughs> ไม่ว่าคุณจะเป็นพลังงานเพศหญิงหรือเพศชายค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุมีผลใช้ตรรกะ ใช้เหตุและผลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นหลัก จะไม่ค่อย ใช้ความรู้สึกนำ หัวใจเท่าไหร่นะคะ ตัวตนชาวธาตุดินในช่วงนี้ และก็จะหนักไปในเรื่องของการใช้เซนส์ใช้ intuition นะคะครูบุญบอกจะอ่านจิตวิญญาณไพ่ก็ออกมาตามที่ครูบุญบอกเลยนะคะ The Magician คนที่ บางคนนะคะมีเซนส์แรงมากนะคะ บางคนอาจจะสามารถเป็นพ่อหมอแม่หมอนักดูดวงได้นะคะสำหรับชาวธาตุดิน พลังงานนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์คุณค่อนข้าง ใช้เซนส์นำทางนะคะ แล้วก็ใช้เหตุใช้ผลใช้ตรรกะ แต่ไม่ค่อยใช้ความรู้สึกตามหัวใจเท่าไหร่นะคะ ตัวตนชาวธาตุดินและราชินีดาบนี้ครูบุญมองว่าเป็นกลุ่มคนที่ส่วนใหญ่จะโสดนะคะ เป็นคนโสดที่ ผ่านความรักแบบ คือเคยมีประสบการณ์ความรักครูบุญใช้คำนี้ดีกว่า คือเคยมีประสบการณ์ความรักในเรื่องแบบในทางลบมาเหมือนกันนะคะ พลังงานตัวตนชาวธาตุดิน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นี้จะเป็นอย่างไรคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นี้ สิบไม้เหมือนชีวิตคุณเนี่ย โฟกัสที่การทำงานมากกว่านะคะ แล้วก็มีภาระมีความรับผิดชอบเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะคนโสดที่คุณโสดอาจจะเป็นเพราะว่าคุณไปโฟกัสที่การดูแลครอบครัว การดูแลหน้าที่การงานมากกว่าที่จะใส่ใจในเรื่องความรักนะคะ ทำให้คุณเนี่ยไม่ได้สนใจเลยนะคะ ส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณโสดก็เพราะเรื่องงานด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ใช้เหตุใช้ผลใช้ตรรกะในเรื่องความรักไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะคะ เป็นคนรู้สึกแบบ ไม่ in love นะคะ ไม่รู้สึกว่าความรักมันจะทำให้ตัวเองรู้สึกแบบดีกว่าที่เป็นอยู่นะคะ ตัวตนคุณนะคะ ราชาเหรียญมีเกณฑ์ว่านะคะเนี่ยไพ่ชาวธาตุดินเหมือนกัน สี่ดาบค่อนข้างเย็นชาที่ครูบุญบอก ตัวตนคุณเย็นชามากนะคะ เบื่อหน่าย บางคนก็ค่อนข้างปลงไปเลยนะคะ ปล่อยวางเรียบร้อยแล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ก็มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์เหมือนกัน เดี๋ยวครูบุญขยายไพ่ก่อน มีเกณฑ์นะคะว่าจะมีพลังงานของคนที่ดูเด็กกว่านะคะ เข้ามาในชีวิตพลังงานคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้อาจจะเข้ามาด้วยเรื่องของการงานนะคะ หรือรู้จักกันผ่านการพูด การสื่อสาร การเจรจา การติดต่อในเรื่องการงาน และอาจจะเป็นคนธาตุดินเหมือนกันนะคะ มังกรพฤษภกัน ตัวคุณเองค่อนข้างปิดกั้นมากๆ แปดดาบ คนธาตุดินนะคะ จะค่อนข้างปิดกั้น มีกำแพงใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไม่ได้อยากจะเปิดรับใครเลยนะคะ ว่าง่ายเลยรู้สึกแบบมี comfort zone มีพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กับตัวเองแล้วนะคะ ค่อนข้างแบบดุด้วยในเรื่องของความรัก เป็นคนค่อนข้างตั้งกราดนะคะ ในเรื่องของความรักดังนั้นเนี่ย ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณ ราชาเหรียญจะต้องคิดแล้วคิดอีก พิจารณาไตร่ตรองแล้วพิจารณาไตร่ตรองอีก กว่าที่เขาจะกล้าเข้ามา take action ในความรักความสัมพันธ์กับคนธาตุดินนะคะ คุณอาจจะเจอพลังงานชาวเก้าถ้วย คนคนนี้จะดูเจ้าชู้หน่อยนะคะ และอาจจะเจ้าชู้ด้วยนะคะ เก้าถ้วยนี้ เป็นคนหน้าตาดีนะคะ ดูดีตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ ชาวธาตุดิน และอาจจะเจอคนหลายคนด้วยนะคะ ไม่ใช่เข้ามาแค่คนคนเดียว คนธาตุดินเนี่ยค่อนข้างรักอิสระมากๆ ไพ่ The Fool นะคะ คุณไม่อยากจะยึดมั่นถือมั่นกับใครเลยนะคะ คุณแบบที่ครูบุญบอกนั่นแหละว่าปลงนะคะ แต่ไม่ใช่ปลงแบบเจ็บปวดนะคะ ปลงแบบทุกข์ระทมไม่ใช่ค่ะ ปลงแบบเข้าใจแล้วนะคะ ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะคะ ไพ่ The Fool เนี่ยเป็นคนที่มีอิสระในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็โสดจนเป็นคนที่รักอิสระไปเลยนะคะ โสดจนห่วงเนื้อห่วงตัวโสดจนแบบไม่ได้อยากมีภาระทางใจนะคะ ว่าง่ายๆเลย คนชาวธาตุดิน แนวโน้ม Strength คุณอาจจะเจอชาวราศีสิงห์นะคะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนธาตุน้ำมีกรกฎพฤศจิก และเป็นคนธาตุดินเหมือนคุณมังกรพฤษภกัน มีหลายคนเลยนะคะ คนโสดธาตุดินเลือกรับนะคะ ว่าคุณจะรับใคร ถ้าคุณเป็นคนโสด สเตรนเนี่ย คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากๆ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคะ แต่พลังงานเพศชายเขาจะดุดันกว่าคุณหน่อย ราชินีดาบคุณดุดันแล้วนะคะ แต่เขาเนี่ยดุดันกว่าคุณอีกนะคะ แต่ค่อนข้างจะอ่อนโยนกับคุณ เป็นคนที่ค่อนข้างเกรงใจคุณมากๆ แต่ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาเป็นคนที่จิตใจดีอ่อนโยน มีเมตตานะคะ แต่เป็นคนเข้มแข็งมากภายในจิตใจของเธอคนนี้นะคะ เป็นความรักที่แตกต่างกันมากๆ ไม่ว่าจะเชื้อชาติสัญชาติอายุวัฒนธรรม หรือแม้แต่ชายรักชายหญิงรักหญิงนะคะ คนคนนี้ที่มีเกณฑ์จะเข้ามาหาคุณในวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ แปดไม้เข้ามาอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะรู้จักกันผ่านช่องทางสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ แต่ให้เช็คโปรไฟล์ดีๆนะคะ ว่าไม่ใช่สแกมเมอร์นะคะ หรือรู้จักกันผ่านการติดต่อประสานงานพูดคุยในเรื่องของการงานเป็นหลักนะคะ คนคนนี้และอาจจะรู้จักกันผ่านการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่คุณเนี่ยสนใจใคร่รู้ในการไปศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั้นๆ แล้วนำพามาให้คุณได้รู้จักกับคนคนนี้นะคะ ท่านใดเข้ามารับชมแล้วรู้สึกตรงนะคะ รู้สึกดีรู้สึกใช่ฝากกดถูกใจกดติดตามนะคะ